สวัสดีครับ วันนี้อ่า เราจะมาดูเส้นทางการเดินทางไปชมผาแดงนะครับ อ่าผาแดงเป็น แหล่งท่องเที่ยว อ่าก็ยังไม่ยังไม่เปิด อ่าให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปได้มา เยี่ยมชมเท่าไหร่ เพราะว่าอ่ามันอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานตาพระยา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็อ่าค่อนข้างจะมีพ่อใหญ่นะแถวนี้เขาเรียกท่าน พ่อใหญ่ก็คือมีช้างป่ามาเดิน เลาะเลาะเล่นอ่าแถวแถวนี้นะครับอ่าดูเส้นทางก็ อ่าออกจากถนนเส้น ละหานทรายตาพระยาครับหรือโนนแดงละโนนดินแดงตาพระยา อ่าพอมาถึงตรง อ่าตรงที่พักรถนะครับ ก็เลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ อ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็ ทางก็จะเป็นอ่า สันเขื่อนสันคลองนะครับ อันนี้คลองที่ อ่ามาทำเป็นอ่างเก็บน้ำให้กับชาวบ้านได้เพาะปลูกแล้วก็สัตว์ป่าได้ลงมากินน้ำนะครับ แล้วก็เข้ามาจากปากทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะฮะหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆอ่าเข้ามาก็จะใกล้จะถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ อ่าใกล้จะถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วอ่า โอ้ฝนตกครับฝนตกวันนี้ฝนตกมาสองวันละ อ่าเข้ามาตอนนี้ก็ อ่าก็มาถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับอ่าถึงทางเลี้ยวละ อ่าเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ อ๋อมีป้ายมาปักด้วยอ่ามีป้ายมาปักด้วย อ่าเนี่ยครับจุดชมวิว ผาแดงนะครับสามร้อยเมตรอ่าครับผม เราจะเลี้ยวไปตามเส้นทางนี้นะครับ นะครับ แถวนี้ก็อ่าเป็นป่าที่ ก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะครับอ่า ก็ อ๋อจะมีชาวบ้านมาทำไร่อยู่ข้างในนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรอ่า โดยทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็ยังดีอ่าตอนนี้เรามาถึงจุดตรวจของ อ่าอุทยานแห่งชาติตาพระยาตรงจุดชมวิวผาแดงนะครับ อ่าอันนี้ มาถึงแล้วนะครับ ครับผม สวัสดีครับอ๋อนี่คุณชัยครับผมอ่าเจ้าหน้าที่จุดสกัดผาแดงครับผมอ่ามาให้การต้อนรับพวกเรานะครับอ่าสวัสดีครับ ครับผมนี่ครับอ่าครับ อ่านะครับอ่าตรงนี้เป็นเอาห้องน้ำทำห้องน้ำไว้หลายห้องนะฮะห้องน้ำไว้หลายห้องนะฮะ อ่า อ่าตรงนี้เราใกล้จะถึงผาแดงแล้วนะครับ อ่าเมื่อกี้เป็นจุดของอุทยานของหน่วยอุทยานนะครับ ป่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวนะครับนะฮะเข้ามานี้อากาศเย็นเลยนะฮะอากาศเย็นมากนะครับ นะถ้ากลางคืนนี้โหตรงนี้หมอกหนามากนะครับ หมอกหนาและอากาศเย็นมากอ่าจุดชมวิวผาแดงอยู่ข้างหน้าครับผม มาเกือบถึงแล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับจุดชมวิวผาแดง เป็นไงครับบรรยากาศ สุดยอดไหมครับ อ่า ครับมีลานกลางเต็นท์นะครับนะก็ลานกลางเต็นท์แถวๆนี้นะครับอ่าลานกลางเต็นท์นะครับ เราจะมา
จะมีลานจุด
เราจะมากางเต็นท์นอนกันนะครับ อ้าววันนี้มาสวัสดีอ๋อสวัสดีครับท่านผอนี่ครับโอ้ยครับผอแดงอันนี้เรามา ดูพื้นที่นะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นก็จะมีจุดที่อ่าจุดที่ห้ามกางเต็นท์อันนี้กำลังสวยมากเลยนะครับตรงนี้ฮะสวนกลางเต็นท์อ้าวมาตักสวนไหนครับสวนกลางเต็นท์นะชี้หน่อยชี้หน่อย ครับผม ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอ่า
แต่มันแฉะเลยฝนเนี่ย
วันนี้ฝนตกนะครับนะเพิ่งอ่า
แต่ก็กลับ
ฝนเพิ่งหยุดนะครับ
สัญญาณ
นะอันนี้มี โขดหินนะฮะสำหรับอ่านั่งทำอะไรฮะจันตักนั่งกินกาแฟฮะโขดหินสำหรับกินกาแฟตอนเช้า
เออ
ไปจิบกาแฟ
อ่าเอาไว้ดิบดิบกาแฟตอนเช้ากันนะฮะ เนี่ยครับตรงนี้ก็ อ่ะเป็นจุดชมวิวหน้าผาเอ้าหมอนิกมา หมอนิกมาถ่ายรูปก่อนแล้ว <coughs> นี่ครับจุดชมวิวผาแดงนะครับ เป็นไงครับ อันนี้สวยมากครับโอ้โหมีหมอกลงด้วยฝนตกใหม่ๆครับผม ฝั่งนู้นก็อ่าฝั่งนู้นเป็นเขตอำเภอตาพระยาครับผมอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว นะอ่าก็เป็นชมบรรยากาศนะครับนะ อ้าวมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอโนนดินแดงนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอ้หมอกกำลังสวยนะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะฮะฝนเพิ่งหยุดตกครับผม หมอกสวยมากนะครับหมอกสวยมาก ยิ่งตอนเช้าๆบรรยากาศยามเช้านี้มันสุดยอดมากนะครับจะบอกให้
ใครอยากให้เห็นมะพร้าวด้วย
เนี่ยครับผม อ่าคลิปสำหรับวันนี้ก็แนะนำจุดชมวิวผาแดงอ่า สั้นๆง่ายๆอ๋อนี่จะอันนี้ขอบแดงๆนี่ก็คือว่าเป็นจุดที่อันตรายไม่ควรจะไปใกล้นะครับนะตรงนี้อาจจะลื่นฮะลื่นแล้วก็ตก หน้าผาลงไปนะครับนะฮะอาจจะลื่นนะครับ อ่าตรงข้างล่างก็จะเป็นอ่าถนน เส้นสายละหารทรายตาพระยานะครับนะหรือเราจะเรียกโนนดินแดงตาพระยาก็ได้นะครับ นะ โอเคครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ